เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ข่าวแรกเลยก็คือ ถ้าจำกันได้นะผมรายงานเรื่อง เว็บไซต์ Capcom นะครับ มี การตั้งนาฬิกานับถอยหลังนะครับ ว่าเขากำลังจะประกาศอะไรสักอย่างนะครับ ในตอนนี้เนี่ยนายเจฟกราฟนะครับจาก Giant Bomb นะครับ ก็มีการ confirm มาแล้วว่าเขาได้ยินมาจากหลายแหล่งข่าวว่า Capcom จะประกาศ Street Fighter 6 นะครับ ก็ น่าจะมีเวลาอีกประมาณ 2-3 วันเท่านั้นก่อนจะถึงเวลาเขาดาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้ถ้าสำหรับใครที่ อยากจะรู้ว่า Capcom จะประกาศอะไรนะฮะแล้วผมก็จะมารายงานทันทีที่การประกาศนั้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เรื่องต่อมาครับ EA ครับ มีแผนที่จะ Remaster Dragon Age Trilogy ในลักษณะเดียวกับ Mass Effect Trilogy รวมถึงยอมให้ BioWare เนี่ยยกเลิกแผนการทุกอย่างของเกมเกี่ยวกับการเป็น Live Service แล้วก็เน้นทำเกม Single Player ด้วยครับ เรื่องนี้ก็มาจากเจฟกราฟเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเขา บอกว่าเขารายงานมาว่าเขาได้ยินว่าการพัฒนาของ Dragon Age 4 เนี่ยกำลังเป็นไปได้อย่างราบรื่นดีนะครับ แล้วก็น่าจะวางขายในอีก 18 เดือนข้างหน้า หรือถ้านับกันจริงๆ ก็คือจะประมาณกลางปีหน้าเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่เป็นแฟน Dragon Age ก็ลองดูนะครับ น่าจะมี Trilogy Remaster มาให้เราซื้อกันก่อนที่ภาคใหม่จะออก ประเด็นต่อไปครับ Amazon สนใจที่จะทำซีรีส์หรือภาพยนตร์เกี่ยวกับเกมครับ โดยเซ็นสัญญากับ DJ2 Entertainment ที่เป็นผู้ถือสิทธิ์ในการนำเกมอย่าง Disco Elysium Sonic the Hedgehog แล้วก็ It Takes Two มาทำเป็นซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ก็ได้นะครับ อย่างที่ทราบกันว่า Amazon เนี่ย มี ให้การให้ Amazon เป็นผู้ให้บริการ Amazon Prime นะครับ ก็เป็นบริการ Subscription หนังเหมือนกัน เขาก็น่าจะต้องการคอนเทนต์เอาไปลงในแพลตฟอร์มของเขานะครับ ซึ่งนี่ก็ดูจะเป็นดีลที่น่าสนใจน่าเหมาะสม ก็หวังว่า Amazon จะทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายประจำวันนี้นะครับ ซีซั่นใหม่ของ Rainbow Six Siege ครับ ชื่อว่า Demon Veil นะครับ ได้ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วนะครับ ซึ่งจะมีตัวละครใหม่ ชื่ออาซามินะ มีความสามารถในการขว้างมีดบินคูไนให้กลายเป็นเหมือนกับ แตกออกมาเป็นโฟม หรือว่าเป็นคอนกรีตอะไรสักอย่าง สามารถที่จะใช้ปิดรูช่องหน้าต่างกำแพง หรือว่าประตูที่ เป็นทางเดินหรือว่าถูกเจาะเอาไปได้นะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการ มองเห็นหรือว่าเข้ามาได้โดยง่ายนะต้องเสีย utility เสียอาวุธ เสียอุปกรณ์ gadget หรือว่ายิงทิ้งเพื่อให้มันแตกแล้วถึงจะเข้าไปได้ใหม่นะ ก็ดูเป็นตัวละครที่ดีไซน์สวยน่าสนใจเป็นผู้หญิงแบบญี่ปุ่นสวยๆ แล้วก็ใส่หน้ากากนะ ก็ดูน่าเล่นดีเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นแผนที่ใหม่ของเกมเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2019 ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับประเด็นข่าวที่ผมเตรียมมานะค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ ค่อนข้างจะพูดกันเร็วนะฮะแต่ว่ามีเรื่องที่ผมจะต้องแจ้งให้ทุกคนได้ทราบสำคัญอยู่ 2 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 ก็คือFacebook ของผมโดนแบนไม่ทราบสาเหตุนะเห็นว่า โดนแบนไปประมาณ 30 วันนะครับผมทำเรื่อง dispute ไปแล้วว่าแบนเรื่องอะไรนะครับเขาส่งข้อความมาเหมือนกับผมเหมือนผมโพสต์รูปชาย abuse ซึ่งก็ ไม่น่าจะเกี่ยวนะ จริงๆ Facebook โดนแบนเนี่ย ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวผมมันไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ว่าผมเป็นแอดมินเพจ Coolerist ด้วย แล้ว มันจะมีงานประกาศ รางวัลผู้ได้รับรางวัล Uncharted ผมอาจจะต้องมาย้ายไปประกาศที่ YouTube แทนนะเมื่อถึงวันเวลานะครับ แล้วก็มีเกมของคนไทยที่ส่งโค้ดมาให้ผมโปรโมทนะ ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อ Afterlife Infection นะครับ ผมยังไม่ได้เริ่มโปรโมทยังไม่ได้โหลดเกมมาเล่นเลย เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะ ตารางแน่นมากนะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยจะรีบกลับไปทำให้เร็วที่สุดต้องขออภัยผู้พัฒนาเกมด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อวานนะครับวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับ คุณพ่อของผมเสียชีวิตนะครับ ช่วงกลางวันประมาณบ่าย 2นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยผมอาจจะไม่สามารถที่จะมา live stream เกมได้นะครับ แล้วก็แต่ความตั้งใจของผมก็คือผมจะยังทำข่าวเช้าทุกวันนะครับ ข่าวยังไงก็ต้องมีแล้วก็ไม่อยากหยุดนะครับ แต่ว่าเรื่อง stream เกมนี่อาจจะ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วย แล้วก็จะรีบกลับมา ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวเช้าวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ไว้พบกันใหม่คราวหน้า ก่อนจากกันไปก็ ไปบอกรักคนที่คุณรักด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ